คนที่เกิดราศีกุมค่ะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สองค่ะ แปดถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สองเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ ใบที่สี่ค่ะ Justice ค่ะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สิ่งที่จะเจอนะคะ คือคุณจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ การเดินทางของคุณนั้นนะคะ จะเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ซึ่ง เอ่อ คุณอาจจะมีเรื่องของงานนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะยุ่งมากนะคะ ทำให้คุณน่ะไม่มีเวลาให้กับ ครอบครัวนะคะ หรือคนที่คุณรักนะคะ อาจจะต้องมีการแบบ พลัดพรากจากเขา พลัดพรากในที่นี้หมายความว่า คุณอาจไม่มีเวลาให้กัน จนอาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ ในช่วงนี้ของคุณนะคะ คุณพยายามที่จะ หาเงินค่ะ เพื่อที่จะมาใช้จ่ายนะคะ เพราะช่วงนี้ของคุณนะคุณจะต้องเอาเงินมาหมุนเวียนในกิจการงานของคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายในช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่คุณจะมีโอกาสได้ของที่ถูกใจนะคะ หรืออาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่จะได้มานะคะ โดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่สิ่งไหนก็ตามนะคะ ที่มันไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกกฎหมายนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำถูกต้องนะคะ คุณจะได้ผลตอบแทนกลับมาดีมากเลยค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีกุมทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ